สวัสดีครับผมแอดแมวนะฮะวันนี้แอดแมวก็มาโปรโมทนิดนึงนะแอดแมวรับจ้างเล่นเกมนะตอนนี้รับจ้างเล่นอะไรบ้างหนึ่งครับก็รับจ้างฟาร์มของทรัพยากรต่างๆให้นะฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรเนาะก็จะแบบว่าก็จะได้ของทรัพยากรต่างๆ มากมายที่น้องๆต้องการน้องขาดของอะไรพี่ก็จะไปฟาร์มให้นะครับอย่างแรกเลย ก็จะวิ่งเก็บพวกเก็บกล่องตามเมืองต่างๆนะอย่างแรกเนาะเผื่อใครสนใจสองครับหลังจากนั้นถ้าเกิดใครอยากจะจ้างเก็บเวลก็จ้างได้นะแอดแมวก็จะแบบว่านั่งเก็บเวลให้นะครับ อ่า quest นะฮะสำหรับใครที่ว่าเอ้ยเล่น quest ไม่เป็นไม่รู้จะเล่นยังไงเล่น quest เนาะก็มีรับจ้างเล่น quest ให้ไม่ว่าจะเป็นอ่า quest เนื้อเรื่องหรือเป็น quest รอง หรือจะเป็นอ่า quest ตาม map อย่างเช่น quest เมืองอะไรเงี้ย quest เมืองเนาะก็จะรับก็จะรับให้เหมือนกัน เก็บกล่องลับตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง treasure หรือจะเป็นกล่องแบบลุกดิกที่ต้องหาตามแบบที่ต้องดีดนิ้วหา เป็นกล่องลับที่ซ่อนอยู่ ถ้าใครแบบอยากให้เก็บให้ก็บอก เก็บของแต่งปืนนะฮะพวก mod อ่าพวกของแต่งปืนที่เป็นสีทองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ muzzle สีทองและปลดล็อกของแต่งปืนต่างๆ ก็มีรับเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็จ้างได้ ปั้นตัวละครปั้นของเนี่ยฮะทำของทำบิวของปั้นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะเล่นแต่ว่าทำของไม่เป็นก็จ้างได้เช่นเดียวกัน หรือใครที่อยากได้ไกด์แนวทางแบบ Exclusive ให้แอดแมวไปไกด์แนะนำแบบตัวต่อตัว แต่ไม่ต้องมาเล่นให้นะฮะไม่ต้องมาจ้างให้คือขอแค่ไปช่วยไกด์ให้หน่อยแบบตัวต่อตัวเลยว่าพี่ผมเล่นปืนนี้ ผมเล่นปืนนี้นี่นี่นะเออ เดี๋ยวผม donate ให้อ่าค่าจ้างค่าครูเดี๋ยวพี่ไปไกด์ให้แบบส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของแอดเมลโดยตรงนะฮะที่ r e d i นะฮะหรือว่าจะเป็น Discord หรือจะเป็น YouTube ก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวบอกช่องทางติดต่อของ Facebook ก่อนละกันเพราะว่าปกติพี่อยู่บน Facebook เป็นหลักเนาะ อ่ะอันนี้ Facebook หน้าตาแบบนี้นะฮะนี่ Facebook อย่างนี้นะฮะ อืมโอเค อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงขออนุญาตฝากร้านด้วยนะครับ